งามคักแท้ นี่ก็งามจ้า ปื้ยตูม งามคักจ้ะ โอ้ยดอกนี่ คือคักแท้ตะกล้อง สองจ้ะ นั่น ตูมไว้แพ็คคู่เลย สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสองเมียน้อยอีสานบ้านนาจ้าวันนี้เมียน้อยกะพาเดินทางเข้าป่าคือเก่าจ้ามาพบกันในวันที่ 19 กันยายน 2567เนาะตากล่องเนาะ
แม่ครับผม
เข้าไม้ป่าได้ตากล่องมื้อนี้
ป่าบ้านหนองจองครับผมตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับผม
จ้าเข้าป่าบ้านน้องจองพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะในช่วงที่เฮ็ดหวายเลยเนาะตากล่องเนาะ
แม่นครับผมถือว่าไหวครับพี่น้องห่างๆครับผมบรรยากาศวันนี้ก็ครึมๆฝนนะครับพี่น้องครึมแต่เช้าเลยครับผม
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ เบิ่งจากในกล่องก็หูจ้ะพี่น้องเริ่มขึ้นมาเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
เมื่อวานเฮาก็ได้ไปแกงเนาะ
แม่นครับผมก่อนสิออกมาฝนก็รินอยู่ครับพี่น้องฝน
แม่นจ้ะที่แรกว่าสิได้หยุดเนาะตะกล่องเนาะก็เลยว่าฝนเพิ่นเซาลิ้นจ้ะก็เลยมาอีก
แม่นครับผม
คาดว่าสิห่ำอยู่ป่าอีกบ่จ้ะเนาะตะกล่องมื้อนี้
แม่นครับผม
มืดมาแล้วจ้ะพี่น้องไปลุ้นไปรับชมนำกันจ้ะว่ามื้อนี้แม่น้อยสิโซสิมานเฮ็ดหยังจ้ะไปกันเลยจ้า
ไปกันเลยครับผม
ดอกแรกแหงมันจ้า ก่อแดง งามแฮงเนาะตะกล้องน้อง
แม่นครับผม
มาใกล้ๆตะกล้องพี่น้องเบิ่ง บาด งามคักจ้ะ เฮ้ยพี่ อยู่ทางพี่อีกตะกล้อง ห่มเดียวเด้อจ้ะนี่แต่ว่ามันเป็นห่มใหญ่จ้ะ แต่พอได้แกงเลาะเบิ่ง ว่านกะมันพอแต่ได้แกงจ้า แต่ก็แกงใหญ่อยู่เนาะ
แม่นครับผม
พี่น้องว่าให้เอิ้นบ่าวบอยเด้อจ้ะไม่หน่อยกะ สิเอิ้นจ้ะ <laughs> ฮู้อีก ขับรถมา ขับรถผ่านกันแนมเห็นเพิ่นจ้ะ ดอกงามเนาะ
แม่นครับผม
ตูมหน่อยจ้า เอาบ่แม่น ดอกรุดจากขาฝั่งสิ เว้นไว้หลายมือเนาะตะกล่อง
แม่นครับผม
ตะกล่องอีกละ <laughs> บ้าวบอยจ้ะโอ้ยไม่หน่อยก็ดีสิ้นเอิ่นตะกล่อง แล้วอีกจ้ะโอ้บาน สามเลยตัวนี้ ชื่อ โอ้ยขา ปวดแท้ ดอกนี้
นี่เหลือซ้ำนี่
<laughs> ไปแกง ใส่กันจ้ะ
มาแล้วครับพี่น้อง เห็ดกออีกดอกหนึ่งครับผม ถือกัดไปครึ่งหนึ่งครับผม
หมกเหลืองเนาะบอย
แม่นครับผม
หนึ่งตูมจ้ะมาออก ข้างทางจ้ะ ขานกยูงเนาะตา เนาะตากล้อง <laughs> โอ้ยพี่น้องจ้าไม่หน่อยก็
แม่นครับผม
ชินแต่ตากล้องเลยเด้อจ้ะ เห็ดแดง จุ่มหนึ่ง สามดอกจ้ะ เรือเจ้าของเพิ่น
เหลือส่ำนี้แล้วครับผม
โอ้ย ดอกงามนี่ตัวขาแข็งดีขึ้นอย่าง นี่ก็เรือเจ้าของเพิ่นอีก จงแต่ขาไว้ให้เฮาเว้ย สองจ้ะ ละโงกสีส้ม มีละโงกสีนี่เนาะตะกล่องเนาะออก อันนี้ก็หมู ออก
แม่นครับผม
แต่ว่าเฮาเห็นเลื่อยนะ สีอื่นก็บ่จ้ะ ขาเพิ่น ฝนตกใส่หลายเปื่อย ปื้ยตุ่ม คักแท้พี่ อีก ดอกหน่อยเพิ่นหนองเพิ่น <laughs> นี่ งามจ้ะ ตากล้องทำการงัดค้อนขึ้น <laughs> ค้อนทับเพิ่นมาตากล้อง
เนื้อไก่คอนครับผมแม่นครับผม
ค้อน ใหญ่สำนางก็ยังคุ้มเกิดอยู่เฮ้ย ดอกหนึ่งจ้ะ เฮ็ดกระนำเสมอก็สิใหญ่บ่ทันคือว่านั่นน่ะโอ้
แม่นครับผม
ย งามคักจ้ะ ขาเพิ่นเบิ่งแหน่เพิ่น โอ้ย เหลือดอกละครึ่งละอันนี้ไป โอ้ยดอกนี่ คือคักแท้ตะก้องปาด ดอกงามอยู่ได้นี่ ดอกหนึ่งหรือสองดอก โอ้ยขึ้นบ่ได้
ดอกมันติดกันบ่
เอ้ย คุณน่ะ
อีหลีดอกติดกัน
แฝด
แฝดตรงนี้
แฝดจ้าแฝดคุณน่ะ ก็แต่ดอกเดียวเนาะ
แม่นครับผม
นี่ก็งามจ้า ขายาวจังเลยอุ้ยคันแม่นได้จะซ้ำนี่เบิ่งเด้ ไว้แพ็คคู่เลย แดงหนาจ้าแดงหนาแดงหลังสัมพะนะ
ไข่เอียงละบัด
ไข่ <laughs> ไข่เห็ดแล้วเนาะ ไข่หยัง ตั้งว่าไข่หนึ่ง <laughs> นั่น ตูม ตูมหนึ่งคือกัน <laughs> หมู่เขาออกไปจนเบิดเพิ่นกำลังตื่นบ่เนาะ
แม่นครับผม
<laughs> เอาดินจ้ะปุ้ย เอาดินนี่ก็แกงแสบคือกันเด้อ เอาขาวดินแล้วก็มาเอาเห็ดแดงอัน อุ้ยหญ้า หญ้าเพิ่นก็อยากเข้ากล่องน้ำเนาะ
ได้บ่ดอก
ได้จ้ะ ข้างหลังอีก ข้างหลังเป็นตรูมน้อยๆ สองตุ่มกับหนึ่งบาน ที่แรกว่าแต่อัน ที่ตะกร้อง ที่แรกว่าเป็นฝนสิบ่ตกเนาะ พอให้เฮ็ดขาวเฮ็ดแดงเพิ่นขึ้นแน่จ้ะ แบบเมื่อคืนนะว่าลิ้นเบิดคืนจนสอดแจ้ง
นี่ตั้งแต่ช่วงทุ่มครับพี่น้อง ครับพี่น้องตอนนี้ก็ หาขึ้นมาหอดไม้ค้ำเต็นนะครับพี่น้อง เฮ็ดก็ได้ตาหน่อยหนึงครับผมตอนนี้ นี่เฮ็ดร่วมๆครับพี่น้อง
ว่าแต่สิบ่ได้เนาะ
แม่นครับผม
หาที่แหลกเขาห่มก่อหาไสก็บ่เห็น
นี่จะได้พาพี่น้องหาโง่ลงเมื่อครับพี่น้อง
เลาะไปเลย เลาะหาทางลงเมืองเฮา
ครับผม คันบ่ เห็นอีหลีก็สิได้พาพี่น้องออกไป ส่องเบิ่งหน่อไม้เนาะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ หน่อไม้ก็จักสิมีหรือบ่
แม่นครับผม
เบิดก็บ่ตะเกาะ
บ่ฮู้และ ต้องไปส่องเบิ่งสักก่อนครับพี่น้อง เห็ดช่วงนี้ก็ว่ายแล้วครับพี่น้องเห็ดปวกก็บ่ออกครับผมบ่ทันออก
ฝนแล้วสิลงมาบัดนี้
แม่นครับผมมืดมาแล้ว มืดแต่เช้าครับพี่น้องแต่ว่าตอนเช้าๆนั้นลิ่นครับพี่น้องที่แรกนึกว่าสิบ่ได้ออกมาป่า ใครอยู่เพิ่นเช้าครับพี่น้องก็เลยพากันออกมาครับผม เราไปเรื่อยๆครับผม
เอาดิน
ถ้ารุ่นแน่แต่เห็ดปวกแล้วครับพี่น้องหลังจากนี้
แม่นจ้ะ รอลุ้นแต่เห็ดปวกอย่างเดียวเลย บัวแดงจ้ายังหลงเหลืออยู่ตัวนี่
วันมากก็ได้เก็บดอกหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวนี้
ขึ้นบานตะเกาะมา สองดอกของตัวนี้ นี่ ตรงที่ เจาะ อีกโอ้ยดอกแต่ละดอกเนาะ
เจาะมัน
เหลือดอกละครึ่งละอันนี้เบิ่งนี่พุ่นกินแถบเบิด เพิ่งนาฮอจ้า
เอามองได้ดอกครับพี่น้อง
ดอกหนึ่งจ้ะ
มองได้ดอกสองดอกเนาะ
นี่ อุ้ย
ถือเจาะ
ถือกจ้อค่ะถือกจ้อ
เอาได้บ่ได้บ่ได้
ได้แต่ดอกเพิ่นติ ปวกเจาะ
แม่นแต่ผมเนี่ยปวกเต็มเลย
งามคักแท้ นะ
ครับพี่น้องก็ได้เวลาพาพี่น้องกลับบ้านนะครับผม หลังจากที่เราเข้ามาหาเห็ดแต่เช้าครับพี่น้อง ตอนนี้บรรยากาศฝนก็เริ่มลิ่นมากแน่แล้วครับผม
มืดครึ้มเนาะฝน
แม่นครับผมยามฝนตกมาแห้งครับพี่น้อง ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับผม ว่าเราสิได้เห็นหยังแน่เนาะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้า
มาเบิ่งกันเลยครับผม
ในตานี่ก็สิเป็นเห็ดบานเด้อจ้ะพี่น้องนี่พี่น้อยเก็บออกไปเบิดจ้ะ ใส่ตา เห็ดก็ห่างเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผมช่วงว่ายแล้วพี่น้อง
จ้ะ
ฝักนี่ก็สิฮอดสองฮอดใส่ตุ่มเลยเด้พี่น้อง แต่ว่าสิได้เก็บเห็ดปวกอีกสักก่อนสิได้ใส่ตุ่มครับผม
แม่น รอลุ้นเห็ดปวกอย่างเดียวเนาะ
แม่นแต่ผมตะกองไปซ่องเบิ่ง
ปีนี้
ซุมื้อก็บ่เห็นพี่น้อง ลางปีก็ออกบ่ตรงกันลางเทื่อก็
ลางปีก็ออกเร็วลางปีก็ออกช้าแม่นจ้ะ
บางทีก็ออกช้าสมมุติว่าปีบางหั้นเราได้เก็บ ปีก่อนเนี่ยตะกองก็มีน้อยได้เก็บ16แต่
เราเก็บ17แม่นบ่หรือว่า17กันยา
ปีก่อนหน้านั้นบ่แม่นปีกาย เราเก็บ
ปีก่อนๆอีกบ่
แม่นปีก่อนๆนั้นเก็บ15แล้วก็มาปีบางหั้นนั้นเก็บประมาณวันที่10 18ครับพี่น้อง
มารอเบิ่งก็บ่เห็นเนาะ
แม่นครับผม ครับปีนี้ย่างเลาะหาก็บ่เห็นครับพี่น้อง
ขึ้นมาเราก็ได้เป็น กอแดงแล้วเนาะ
แม่นครับผม
เราก็ตามกอแดง ที่มีเราเก็บนี่ก็กอแดงนี่แหละจ้ะพี่น้อง อยู่เทิงภูอาจสิมีละโงกปะปายไปแน่เนาะ แต่ก็
แต่ก็ห่างๆคือกันครับพี่น้อง
บ่ได้เราบ่ได้ขึ้นไปจ้ะ เนียนก็ห่างๆคือกันแต่ว่าก็อยู่ภูก็สิ มีเห็ดกว่าอยู่นี่เนาะ
แม่นครับผม
ว่าซั่นซะ อยู่ภูสูงจ้ะคือว่าล่ะดินภูกับดินบ้านก็คนละแบบกันจ้ะ เห็ดก็มีแต่ดอกงามๆอยู่เด้ เมื่อวานเราก็บ่ได้ปานนี้เด้เห็ดกอ มามื้อนี้ เพิ่นถือฝนบ่จ้ะเนาะแต่กล่องเพิ่นก็ใหญ่เร็วเนาะ
แม่นครับผม เห็ดระโงกก็พอบ่หลายครับพี่น้อง
เห็ดละโงกก็ว่ามันสิเบิดแล้วก็ยังอยู่
เห็ดระโงกก็พอ4ดอกนี่แหละครับผม
จ้ะ นี่ มื้อนี้ก็ คลิปก็สิบ่ยาวก็เข้ามาเบิ่งเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อเนาะตากล้องเนาะ
แม่นครับผม
นี่จ้า ผลงานของเรา นี่
เดี๋ยวเต็มกระตา หน่อยนะไม่หน่อยเนาะ
แม่นจ้าเต็มตาหน่อยก็ แกงใหญ่อยู่จ้ะ
แม่นครับผมเป็นเห็ดรวมๆครับ
หน่อยก็หน่อยเน้นในอยู่เด้อจ้ะ เห็ดรวมๆข้างใต้ก็เป็นเห็ดกอดอกบานเพิ่นเนาะแล้วก็เห็ดมีเห็ดเผิงขาน้องยุงดอกนึงจ้ะ
แม่นครับผม
เป็นเห็ดขาวเห็ดแดงแม่หน่อยก็ ทายแน่บ่ทายแน่จ้ะเห็ดขาวเห็ดแดงแม่หน่อยก็ย่างก็เก็บเลยจ้ะนี่
แต่ว่าเขาหมดสุไม้ครับพี่น้องเขาหมดสุไม้เลยครับเขาหมดสุหมเลย
มา แม่นจ้ะ ถึงมานี่ก็สิเป็นกอแดงเนาะละโงกก็พอสี่ตุ่มกับไข่หนึ่งจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
ก็ถือว่าโศกว่ามันเด้อจ้ะก็ดีกว่าเฮาเข้ามาแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะแม่หน่อยก็สิได้พากลับบ้านจ้ะตอนนี้ฝนก็เริ่มปล่อยๆมาแล้วจ้ะ
แม่นครับผม
แม่หน่อยพาเขาป่าหาเฮ็ดมื้อนี้ก็หมานพอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ
แม่นครับผม
ก็ได้เต็มตาอยู่จ้ะเป็นเห็ดกอจ้ะเห็ดหวายแล้วจ้ะรอหาจนทั่วป่า ปกตินี่เขาห่มได้กับบ่เคยผาดจ้ะ ถ้าเพิ่นออกคักๆในช่วงนี้เพิ่นก็เริ่มวายแล้วจ้ะ
แม่นครับผม เขาห่มให้ผมได้กับพ่อมองละดอกสองดอกนั่นไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
ไม่ได้พอหลายคือส่วงออกแรกๆครับพี่น้อง
แม่นจ้ะก็รอลุ้นอย่างเดียวก็คือ
เห็ดปวกนะครับ
ถ้ารอลุ้นเห็ดปวกเนาะ
แม่นครับเพราะว่าเห็ดอื่นเพิ่นก็ออกหลายรอบแล้วเนาะ
แม่นจ้ะยังก็เป็นเห็ดปวกเขาดอเนาะตะกองเนาะน้ำบานเฮาจ้ะ
แม่นครับผมแต่เห็ดละโงกเพิ่นก็ออกมานี่3รอบครับพี่น้อง
เห็ดละโงกโอ้เห็ดกอนี่ออกตลอดอยู่แต่ว่าออกบ่หลายเนาะ
แม่นครับผม
ออกห่างๆจ้ะ
แต่ว่านี่เห็ดเป็นเห็ดก่อนเพิ่นสิออกจนดินแห้งจน
ในช่วงที่หนาวๆแม่นในช่วงที่หนาวๆน่ะหมอกลงเพิ่นก็ยังออกอยู่เนาะ
สองเขาใส่ตุ่มเนาะ แม่นครับผมแต่ว่าหลังเพิ่นอาจจะเป็นหลังแตกเนาะ
ล้างแตกเพราะว่าเพิ่น บ่ถือฝนเนาะ
แม่นครับผม
แต่รอเบิ่งจ้ะสภาพอากาศแต่ละปีก็บ่คือกันเนาะ
แม่นครับผมปีนี้
เฮ็ดออกแต่ละปีก็บ่คือกันจ้ะ
ก็จะฝนหลายแน่เนาะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะเฮ็ดออกซาออกเร็วจ้ะ จ้าก็สิได้พากลับบ้านจ้ะชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวน้อยนำแน่เด้อจ้ะก่อนสิกลับบ้านมิวน้อยก็ขอขอบคุณจ้าขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจ้า เอาไว้พอกันมื้อหน้าคลิปหน้าจ้ะพี่น้องว่ามิวน้อยสิ พาเขามาให้ได้นะตาของเนาะสิได้สิมานเฮ็ดหยังจ้ะ
แม่นครับผม
สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม